จะเอ ว้าย มายืนเอ๋ออะไรอยู่นี่ฮะ มายืนเอ๋ออะไรอยู่นี่ฮะ ยืนหลงทางเหรอ ฮะ สายป่านหลงทางเหรอเออเออเออโอ้โห โอ้น่ะโอ้น่ะ เพื่อนเพื่อนก็มา ฮะ พุ่นน่ะเพื่อนเขา เพื่อนเพื่อนก็มา เนาะ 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 อืม อืม น่ะ <laughs> น่ะ เนาะ เฮ้ยน่ะ เฮ้ย อืม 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 <laughs> อืม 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 เดินไปหาใครก็ไม่รู้ เอ้า ฮะ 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 สายป่านเอ้ย นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ มีเพื่อนเว้ย สมาชิกสายป่าน แก๊งสายป่านเว้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเขาเล่นกันเว้ย เนาะ <laughs> อืม ฮะ